ยางว่ามึงแม่ได้เต็มนาปะ สวัสดีค่ะ สวัสดี มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวเช้าน้ำยายเฮ็ดกับข้าวเพิ่งแล้วจ้า นี่พริกทอดทอดกินเองได้อจ้ะ ยายจะมากินกับข้าวจ้านี่กับข้าวก็คือปลาสลิดตัวเบลเลอร์บาล่านะคะทอดจ้ะยายติ๋วอยากหลาย จ้ะ ส้มผักกาดเขียวจ้ะ อืมต้นหนึ่งนี่คั่นได้กระปุกหนึ่งพอดีจ้ะ ต้นหนึ่งกับโลกว่าจ้ะ ตำทั่วตำทั่วซื้อเอาเด้อจ้ะมือนี่บ่ได้ตำ เมืองบักทั่วมันเหี่ยว <laughs> ของลูกบ่เป็นแต่กินยายก็เลยเอาไปซื้อเอาจ้ะก็มีแคบหมูอันนี้หางสลิดโตเก้าอันนี้ฮอทดอกกันของหลานจ้ะนี่แก้เผ็ดก็มีกล้วยสองลูกละมุดสองลูกนะคะ นี่พริกทอดจ้ะพริกทอดแซ่บด้วยจ้ะฝีมือลูกสาวคนใหญ่ค่ะเพิ่นทอดเพิ่นแกะเพิ่นประดิษฐ์ประดอยดอก อืม แม่ก็เลยเอามาซีมึงดู อืม นะคะแซ่บจ้ะอืมกรอบ มาค่ะ พริกทอดพริกทอด ถุงซิปผลไม้อบกรอบนะคะส่งมาเราเก็บไว้ใช้จ้ะอืมนี่ รีบได้เลย จ้ะนี่ มาค่ะมา ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะนึ่งร้อนๆจริงๆนะคะ โอ้ลืม ไผ่นอทวงกินยาลดความสวยจ้ะสองเม็ดนะคะอืม แซ่บแซ่บจ้ะ ขนมลดความสวยนี่ กินนี่มันแซ่บดีโอ้สมพัก ขั้นได้สองสามมือแล้วจ้ะจ้ะ ย่าจะเอาไปต้มใส่ดูกหมูจ้ะให้ลูกเขาซื้อมาให้ ต้นหนึ่ง อืม ทำกินเองแต่ทำน้อยจ้ะไม่ได้ทำเยอะ
สปอนเซอร์สิบบาท
เขาอายห้วนๆเลยจ้ะจะใส่ใส่นอเขานี่นอ อ่ะใส่น้ำจานปลานี่ละ อุ้ยหวนอีดีจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
เบาๆนะลูกนะ
อายห่วยๆเลยมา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  มากินน้ำกันจ้ะพี่น้อง สุขูสุคน จ้า หญิงเล็ก ลูกสาวหลา เออลูกสาวหลานี่ลืมแล้วแม่ตั้งชื่ออย่างพจนีน้องพจนีมากินข้าวกับแม่เด้อเออหญิงกลาง ทุกคู่ทุกคนจ้า มาเด้อจ้าเด้อบอกกุ้งทุกคนจ้ามา บ่เอ่ยซื้อล่ะหลายซื้อเนาะจ้า <laughs> อืมอืม พริกทอด ฝีมือลูกสาวกรอบ ไม่เผ็ดนะคะ
มาม่าอยู่ข้างบนลูกห่อละหกบาท
ขั้นแบบโบราณนะเด้อค่ะเด้อ หอมกระเทียม ยะติ๋วโขลกกระเทียมละเอียดใส่ค่อนข้างจ้ะขั้นใส่ หอมมันหอมของในเนื้อในน้ำมัน
เลือกเลยลูกถุงไหนพ่อเข้ามาเลยครับหนูกินยี่ห้อไหน
จ้ะ ตำใส่บักกอก อืม
อย่างก็เอาเงินมากรอกไว้ทางนี้เลยบาท
ขาหมด <laughs> แซ่บ
ใส่ถุงนะลูก ตอน
สตอกันยังหน่อยนึง
นะ
เนื้อพู
แต่ละเล็กมันเหี่ยว
กินจนยศสุดท้าย เชื้อพูเหลือสามใบ มีช่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะอืมยายจะขอบอกกันบ่มันนินทาเด้อแต่ว่าถ้ามันบ่เว้าเกี่ยวกับแม่ติ๋วแม่ติ๋วก็บ่เว้า เพิ่นบอกว่า แม่ติ๋ว ฝากของส่งของให้แต่ช่องน้อยๆเปิดใหม่ว่าซั่น บอกเจ้าของช่องว่า อย่าหลงน้ำของฝากเด้อว่าซั่นป๊าดขอแต่ว่าใจฮักเด้อช่องใหญ่ก็ส่งให้จ้ะ ให้ด้วยความฮัก ไม่ได้ให้ด้วยความสงสารนะคะ มี เพิ่นก็มีหลายกว่าเฮาคือกัน แต่ว่าเฮามีส่ำนี้เฮาให้ส่ำนี้ หญิงเล็กบอกเด้อ อยากกินหยัง อืมในรายการที่ พี่หญิงใหญ่ทำได้ แล้วก็เอาที่อยู่ ใส่มา หลังบ้านจะส่งให้กินจ้า อืมแล้วจิ๋วแล้วบ่ได้กินเป็นปลาสลิดแบบนี้นะ ข้าจะเบ้า อืมกินตัวนี้ก่อน อืม ได้เยอะเอาถ้วยนี่ครับ จะกลาง เชื่อมใหม่ แล้วกินหลายๆลืมป่าแซ่บตำบักทั่วกับสมผักสมผักก็แล้วพอดีกินจะบ่สมหลาย อืมยายมักซอยตอนน้อยๆได้ยายบ่มักเป็นกาบใหญ่ๆ ซอยซอยซอยแล้วใส่กระด้งตากแดดจักบึดหนึ่งให้มันสลด มาล้างคั้น คั้นน้ำเฮือนมันถิ่มน้ำหนึ่งแล้วก็มาล้าง แล้วค่อยมาเอาเกลือใส่คั้นอีก ห่อนเขา ทอดปลาแล้วค่อยนึ่งข้าวสิโง่เง่มาตำบักทั่วสั่นบักทั่วเหี่ยว <laughs> ห่วยย่างออกไปซื้อกินเอาตัววะ ก็แซ่บอยู่ ถ้าแม่ติ๋วตำเอาแม่ติ๋วจะใส่บักกอกสองหน่วย บ่กล้าสั่งเพิ่นเกรงใจของมันแพง สั่งบอกแต่ว่าบ่ใส่น้ำตาล แล้วก็ออกเผ็ด พริกทอดกินกับข้าวก็แซ่บจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ บักกอกหน้า แซ่บ ลูกสาวบ่กิน เขาว่ามันกินจังไรบ่สัญญาติรสหอม ต้องอีก สองสามมื้อค่อยสิต้มใส่ดูกหมูได้ อืม มื้อนี้วิสีใหม่แล้วจ้ะ <laughs> ลูกสาวส่งมาให้แต่เยอรมัน อืมคิดฮอดคิดถึงอยู่เด้อน้องแอนเอ้ย อืม นางละเศร้า YouTube บ่คือใดบุนี่ ฝากกระเป๋ามาให้แม่ฝากเสื้อมาให้แม่แต่เยอรมัน เป็นหลายเดือนละ จะเบิดหนาเฮ็ดไปไกลนี่ นางลงคลิปเก็บเห็ด นางเมื่อยนางเฮ็ดงานน้ำจ้ะ ส่งจากเยอรมันมาโดยตรงเลย ไปรษณีย์ส่งฮอดบ้านจ้ะบ่ได้เสียค่าอีหยังจักอย่าง นางเสียมาเสียจ้ะ น้ำหอมนางก็ส่งมา สุดน้องพาวเด้อ สุดแขนยาวสุดแขนยาวแล้วส่งมาให้สองสุด สุดหนึ่งกางเกงเสียสุดหนึ่งเสื้อเสียจ้ะ คำคำ บ่ว่าถ่ายวิดีโอให้เลือกเลยว่าหลานมักสุดใด อืมนางก็ซื้อมาให้น้องพาวก็เลือกเอา งดหลายส่งของมากก็เสีย แม่บอกเศร้าทรงแล้วเห็นผ้าสีอยู่หน้ากล่อง แซ่บแต่มันเข้ากันเด้อปลาสลิดกับอืม อืม สตอเบิดแล้วบ่ได้เอาถุงไม้มาแกะ เอามาออมรอมกันกับอืม พริกทอด อืม เดี๋ยวจิขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะอืม เดี๋ยวจะกินต่ออยู่จ้ะแซ่บอยู่มันจะเน่าขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายจ้า เลิฟๆทุกคนนะคะ คนแก่ย่างขาบดีปานใดเด้อจ้ะเด้อ